ตอนนี้ผมอยู่ที่บางแสนครับ วันนี้จะมาทำรีวิว S18 หล่อๆเลย สวัสดีครับเอ็มสวัสดีครับ
ครับผมโจ้ StreetMeet นะครับ
ขอเอาไปลองให้เพื่อนๆได้ดูหน่อยว่า S18 เนี่ยเจ๋งยังไง
เพื่อเพื่อนๆแล้วกันครับ
เดี๋ยวผมขอรับประกันเลยว่าวันนี้ผมจะดูแลให้ดีที่สุด แบบว่ามีการส่งมอบนะครับ เอายางมาชนกันแล้วกันครับ
โอเคครับ
นี่โอเค ถือว่าเป็นการส่งมอบแล้วนะ
อะไรวะ
ก่อนจะมาว่ากันเรื่องของสเปค ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้คลิปนี้หน่อยครับ เป็นกำลังใจในการทำรีวิวสนุกๆต่อไปครับ มาเรามาว่ากันถึงเรื่องของสเปคของ KingSong S18 กันเลยดีกว่าครับ เริ่มจากกำลังมอเตอร์ของเขานะครับ อยู่ที่ 2,200 วัตต์ 84 โวลต์ครับ จำนวนแบตเตอรี่ของเขาคือ 1,110 วัตต์อาวความเร็วสูงสุดที่เขาทำได้อยู่ที่ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย ระยะทางสูงสุดที่เขาทำได้ต่อ 1 การชาร์จอยู่ที่ 100 กิโลเมตรนะครับ น้ำหนักรวมของเขาอยู่ที่ 24 กิโลกรัม รับน้ำหนักตัวคนขี่สูงสุดได้ถึง 120 กิโล ตัว S18 นะครับจะมีให้เลือกอยู่ 2 สีคือสีขาวกับสีดำนะ ไปเลือกเลยถ้าชอบสีไหนก็จัดเลย ผมว่าแม่งสวยทั้งสองสีอ่ะได้หมด ด้านหน้านะจะโปร่งๆนะตรงนี้เอามือสอดเข้าไปได้เลยครับ เป็นเนื้อที่ที่เอาไว้เผื่อยวบนะ เอาไว้แบบเวลาแรงกระแทกแล้วชกยวบเนี่ย ตรงเนี้ยมีเนื้อที่อยู่ จะมีปุ่มเปิดปิดอยู่บนแผ่นยางนะ คือจะนุ่มๆนะครับ จะไม่ใช่ปุ่มแข็งๆ แล้วถ้าเปิดฝานี้นี่เป็นฝานะ ข้างในจะมีรูชาร์จนะครับ เป็นรูชาร์จเข้า แล้วก็เป็นรูเอาไฟออก จะมีอย่างละรูนะ ก็ถ้าจะ fast charge ก็ต้องเป็นตัวอะแดปเตอร์ที่เป็น fast charge จริงๆเลยนะ จะมาเอา 2 ก้อนต่อยัด 2 รูไม่ได้นะครับ ข้างบนปุ่มเปิดปิดเนี่ยจะมีตัวเซ็นเซอร์ในการเปิดไฟปิดไฟอัตโนมัตินะครับ อันนี้เป็นจุดเด่นของ KingSong เลยนะที่มีตัวเซ็นเซอร์ ตัวไฟเขาเนี่ยถือว่าสว่างดีเลยนะครับ แต่ค่อนข้างออกไปทางกว้างนิดนึง อันนี้คือ step แรก ไฟสูง ไฟกลาง ไฟต่ำ ปิดไฟ วัสดุของเขาก็จะเป็นพลาสติกแข็งๆนะ จะทำเป็นสีเงา ตัวแผ่นยางรองขาเนี่ยไม่ได้มีแค่ช่วงด้านบนนะครับ ยาวมาจนถึงด้านล่างครับ ช่วงขาเราตรงนี้ก็จะได้พักตรงยางตรงนี้ด้วยครับ ตัว body เขาดีไซน์ออกมาให้ตรงนี้เว้าเข้าไปครับ ช่วงขาเราตาตุ่มเราก็จะอยู่แถวๆนี้ครับ จะไม่โดนตัวเครื่องที่เป็นเหล็กนะ มันจะพิงพอดีเลย เวลาที่เราขับไปเนี่ย แล้วถ้าเราเบรกไฟตัวนี้จะสว่างวาบขึ้นมา ถ้าเราเลี้ยวซ้าย ไฟข้างด้านนี้ก็จะกระพริบเป็นทางด้านซ้าย ถ้าเราเลี้ยวขวาไฟด้านนี้จะกระพริบเป็นการเลี้ยวขวานะครับ แถบด้านบนคือบอกแบตเตอรี่นะครับ ก็แบตถ้าหายไปเรื่อยๆ มันก็จะถึงศูนย์ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดแบตเต็มร้อยมันก็จะเต็มแดงทั้งแถบ อันเนี้ยค่อนข้างดูยากครับ มันเล็กไปหน่อยอ่ะ ไฟท้าย ไฟเลี้ยว ไฟเบรก มีแค่นี้
Ain't nobody coming near me again. True God flow, got the rhythm inside of me, gotta go. Super hard from the mission in front of me, I don't know. If you listen when I'm spitting it properly, gotta show my generation the
ตัวโช๊คเนี่ยจะเป็นโช๊คลมนะครับ จะถูกแบ่งเป็น2ส่วน คือส่วนด้านบนกับส่วนด้านล่าง ต้องเติมลมแยกกันนะครับ คือข้างบนก็เติมข้างบน ข้างล่างก็จะมีจุกเติมลมของส่วนโช๊คด้านล่าง คือเขาแนะนำให้ตั้งโช๊คลมข้างบนเนี่ยให้แข็งกว่าข้างล่างครับ อาจจะต้องเอาไปคำนวณกับน้ำหนักตัวของคุณอีกทีหนึ่งนะครับ คือเวลาเราเติมลมเนี่ยเราตั้งไปที่บวกเพื่อเอาลมเข้า แล้วเวลาเราเติมลมเสร็จแล้วเนี่ยปรับไปที่ลบครับเพื่อให้ลมอยู่อย่างนั้นไม่ให้ออกมาให้คงที่ไว้นะครับ ส่วนของข้างล่างเหมือนกันเลยครับ เป็นจุกเติมลมเหมือนกัน อีกนิดนึงก็คือไอ้ตัวเส้นยางอันนี้เป็นตัววัดเลยครับว่าโช๊คมันยวบลงไปถึงไหน ที่เราขี่มาเมื่อกี้มันยวบถึงเท่านี้นะ แล้วเราลองอีกทีหนึ่งปรับลงปรับลมอะไร แล้วลองดูไม่ให้มันยวบสุดเกิน แล้วก็ไม่ให้มันยวบน้อยเกิน ให้มันทำงานพอดีพอดีช่วงกลางๆครับ ตัวด้านข้างของตัวโช๊คบ้างนะครับ ลักษณะจะเหมือนสวิงอาร์มที่คอยยืดหยุ่นการยวบนะครับ เดี๋ยวทำให้ดู บางโคลนรอบนี้สวย ดูแข็งแรงและหนาด้วยนะ แต่หลุดง่ายนิดนึงนะ ถ้ามันเพเวอร์ออกมาอย่างเงี้ยตบกลับเข้าไปครับ เก็บให้มันเข้าล็อก ซุ้มล้อของเขาเนี่ยจะเป็นพลาสติกนะ บางๆเลย แค่กันน้ำอ่ะ กันน้ำดีดขึ้น ดีไซน์แป้นรอบนี้จะไม่เหมือนกับรุ่นก่อนๆของ KingSong แล้วนะ จะมีความมนดูเฉียบขึ้นครับ กระดาษทรายของเขาเนี่ยเหมือนเดิมก็เป็นกระดาษทรายเนี่ยแหละครับ ไม่ได้มีอะไรต่าง ไม่ได้มียางอะไรรองนะครับ จากแป้นถึงพื้นเนี่ย ถ้าเราไม่ขึ้นไปยืนนะครับ ตอนนี้จะสูงอยู่ที่ 21 เซนติเมตร ระยะการยวบจะอยู่ที่ 21 เซนจนถึง 11 เซนติเมตรเลยครับ แล้วแต่น้ำหนักคนนะ ลักษณะซี่ล้อเนี่ยเหมือนกับตัว 18L เลยครับ ผมชอบล้อแบบนี้นะครับ มีการเจาะซี่ ยางเขาก็เลยมาคู่กับ 18 คูณ 3 นิ้วครับ หน้ายางเขากว้าง 3 นิ้ว ขับสบายครับ หน้ายางกว้างเท่ากับตัว 16X เลยนะ แต่ขนาดล้อไม่เท่านะ 16X เขาก็ไซส์ล้อ 16 อันนี้ไซส์ล้อ 18 จุกเติมลมมันยื่นออกมาแบบง่ายอะครับ เสียบเติมลมได้เลย อันนี้คือข้อดีของล้อแบบนี้ อันนี้เป็นดีไซน์ใหม่ของ kingsong เลยนะครับ บาลากลักษณะนี้ kingsong ไม่เคยทำมาก่อนนะ ปกติ kingsong จะทำแบบเฉียงๆนะ จับง่ายๆ ถือว่าเป็นขนาดบาลากที่สูงอยู่ระดับเอวของผมแล้วนะ คือถ้าตัวสูงกว่านี้ ก็อาจจะรู้สึกพอดีพอดีมือนะ เอาจริงๆมันเขาไม่ได้สูงหรอก ผมมันเตี้ย <laughs> ยกขึ้นมา step เนี้ยคือ step หนึ่งนะครับ ยกแล้วล้อจะตัด แต่ล้อจะไม่ได้ตัดแบบนิ่งเหมือนรุ่นอื่น หรือยี่ห้ออื่นๆนะครับ ล้อตัดแล้วล้อยังหมุนแบบเบาๆ แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือ ถ้าคุณจะขึ้นไปขี่ S18 เนี่ย อย่าลืมเอาอันนี้ลงนะ เพราะถ้าไม่เอาลงเนี่ย มันเป็นอย่างนี้เลย ผมเจ็บมาแล้วนะ <laughs> เก็บลงไปให้สุด ให้ดังตืดๆ เสร็จแล้ว ไป แรงสั่นสะเทือนที่กระทบมาถึงหัวเข่านะน้อยลงมากเยอะเลยแทบไม่ต้องย่อหัวเข่าเลย คือถ้าคุณลืมย่อเข่าก็ไม่ใช่ปัญหาผ่านได้
On top of my job like I'm sleeping, but I gotta wake up.
S18 สุดยอดเลยนะครับผมชอบมากเลย มันเหมือนเฟอร์รารี่แต่พอมาอยู่ตรงทางวิบากเนี่ยแม่งเหมือนรถออฟโรดเลย คือเป็นได้ทุกอย่างรูปร่างก็สวยโอ้ยนี่อวยเกินไปแล้ว ไปต่อดีกว่า โอ้ยล้มครับ <laughs> เจอทรายแบบลื่นๆอ่ะ คนมองเต็มเลยครับ เขินเลยครับ เขินแต่เจ้าของเครื่องนี่ หน้าเจือนไวครับ ดูแผลก่อน น้องๆช่วยกันดูหน่อยครับ ว่ามันมีแผลอะไรไหมใจเย็นๆเดี๋ยวเจ็บเหมือนพี่นะ
ไม่เจ็บหรอก
เฮ้ย ยังเอาอ่ะ เหลือๆผมมีโชคน้องมีโชคเปล่า น้องไม่มีโชคอ่ะ ตามมายกล้อโชว์อีกอะแม่เรียกไม่ได้ยินเลยเหรอที่แม่เรียกเนี่ย คือถ้าทรายมันไม่แน่นเนี่ยอย่าห้าวนะครับ ล้มเรื่อยๆ ชีวิตเราลุกได้เสมอเว้ย
ลุกได้เสมอ
ผมลอดใต้ร่มบางแสนครับ โอ้โอ้ ร่มต่ำมาก ขนาดมอเตอร์ 2,200 วัตต์ของเขาเนี่ย เท่ากับ 16x เลยนะครับ ตัวนี้ เพราะฉะนั้นกำลังดีไม่ต้องห่วงเลย ตัวนี้แรง torque ดี เบรกดี ทุกอย่างนี่ได้ดั่งใจครับ จากที่ลองได้ขี่มาทั้งวันนะครับ ก็ตัวล้อ 18 นิ้วยังไงก็นุ่มอยู่แล้วอ่ะ และนี่มีหน้ายางกว้าง 3 นิ้วอีก โอ้โห คือ feeling อ่ะดีกว่า 16x อีกนะ ตัวการขับความนุ่ม การเข้าโค้งหรือความนิ่มของหน้ายางอ่ะ ตัวแป้นเท้าของ S18 เนี่ย แนวยาวอ่ะโอเค ด้านข้างซ้ายขวาแบบขยับเท้าซ้ายขวาอาจจะแคบไปหน่อย แต่ความแคบเนี่ยก็มีประโยชน์ครับในการเลี้ยว กดเลี้ยวได้เยอะ เพราะว่าแป้นมันไม่ได้กว้างมาก
They thought I was losing, but I still keep coming. Life hit hard, but I never get to running. Try to knock me down, but I never get the budget. Gotta keep moving, cause the victory is.
ถ้าพูดถึงตัวมอเตอร์ของเขานะครับ 2,200 วัตต์ 84 โวลต์ ไปออกทริปเนี่ยเจอทางชันๆเนี่ยใส่ได้เลยครับ แต่ถ้าเกิดชันมากก็ต้องมีรันเวย์เขาหน่อยนะ เมื่อกี้ลองมาแล้ว ตัว body เขาค่อนข้างควบคุมง่ายครับ คุมถอยหลังได้สบายๆ โอเค ถือว่า body ควบคุมง่ายนะ ตัว body เขาดีไซน์มาให้เราแบบล็อกกับตัวเครื่องง่าย แล้วก็คุมเครื่องง่าย น้ำหนักนี่ถือว่าไม่ได้รู้สึกเลยว่าเครื่องหนักตอนควบคุมนะ แปลกมาก 24 กิโลกรัม แต่รู้สึกควบคุมได้ง่ายมากๆ ลงคลิปกี่โมง ไอ้บ้าพี่เพิ่งถ่ายเสร็จยังไม่ทันจะตัดเลย ตามดูด้วย บ๊ายบาย เด้งเด้งเด้งโดด เป็นไงบ้างครับ เอาดำเกิงไปหวังว่าจะสนุกนะ
อ้าวเดี๋ยวเอาอย่างนี้เลยเหรอ
อยากรู้ความรู้สึกของคนที่ใช้มาก่อนไง
เมื่อก่อนใช้ตัวที่ไม่มีโช๊คอะแล้วรู้สึกว่ามันเหนื่อย มันต้องมีแรงกดแล้วก็ต้องใช้หัวเข่าเยอะต้องย่อลงเยอะนิดนึงแต่พอมาตัวเนี้ย หัวเข่านี่สบายๆเลย เท้าไม่ชาวิ่งได้ยาวพอเล่นเสร็จยังไม่รู้สึกว่าชาด้วย
ตัวยางเขา3 นิ้วหน้ากว้าง3 นิ้วคือมันช่วยให้มันขับนุ่มอยู่แล้ว และแถมยังมีโช๊คอีกอ่ะมันยิ่งนุ่มเข้าไปอีกอ่ะความรู้สึกผมคือเหมือนขี่เมฆเลยนะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับเมื่อก่อนเป็น 18L เป็นตัวแรกที่ผมเริ่มเล่น 18L ผมว่าเทพแล้วนะ แข่งความนุ่มแล้วแต่ด้วยหน้ายางที่แคบไปนิดนึง
ใช่ใช่
ใช่แล้วก็ไม่มีโช๊ค ยังมีอาการสะเทือนสะท้านหัวเข่าแต่ว่าตัวนี้ตอบโจทย์หมดเลย
ขับลุยได้แต่ว่าอยู่ที่ใจคุณแล้วแหละ
โอ้โห
เดี๋ยวมีล้มบ้างนิดนิดหน่อยอ่ะเรียกว่านิดหน่อยจริงๆนิดเดียวจริงๆนิดเดียวจริงจริง
โอ้โห ลูกพ่อ
นิดเดียว
เห็นดำเกินก็ต้องทำใจแล้วล่ะครับว่ามาอยู่กับคุณโก้ก็ต้อง นะ
กราบขอโทษก่อนเลยละกันพี่เอ็ม
ไม่เป็นไรครับเพื่อ
คือ
เพื่อน
S18 วันนี้คือโดยรวมแล้วผมมองว่าสมรรถนะน่ะใช้บนถนนก็ได้
ใช่ครับ
หรือจะฉีกออกจากถนนมาขี่ทางขรุขระเนี่ยก็สบายใครที่อยากจะลองนะครับถ้าเกิดอยู่แถวแถวชลบุรีบางแสนเนี่ยมาลองที่ร้านของเอ็มได้นะครับเอ็มเขาเปิดหน้าร้านอยู่แต่ว่าไม่ได้จำกัดยี่ห้อเลยนะ
สกูตเตอร์ไฟฟ้าก่อนมีทุกรุ่นทุกแบรนด์โมเมน dualtron สปีดเวย์ มีทุกแบรนด์ครับแล้วก็ล้อเดียวเนี่ยจะมี kingsong gotway inmotion สั่งได้หมดสั่งจาก ผู้นำเข้าโดยตรงครับผมมีรับประกันหน้าร้านแน่นอนแถมจะมีของแถมให้ด้วย
นั่นไง
แล้วก็ฝึกให้ฟรีด้วยครับชื่อร้าน Top Power Service ที่ร้านจะทำพวก ออฟโรดโชคออฟโรด on road มีทุกรุ่น
ขายแต่ของมันๆน่ะบอกเลยอะไรไม่มันเขาไม่เอามาขายในร้านเขานะสักพักเดี๋ยวมีมะม่วงมัน
ใช่ใช่ครับ
ข้าวมันไก่
ไม่ใช ไม่ใช่
<laughs> มุกตลกก็เอาเด็กขำผมก็ดีใจแล้ว
แต่อันเนี้ยไม่ตลกนะ
น้อง หันไปดิ กด Subscribe หรือยังครับ
กดด้วยนะ
เดี๋ยวกลับไปกดเลยนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs> โอเคครับ